สีลานิสังสชาดก ชาดกว่าด้วยอานิสงส์ของศีล เมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร ได้มีบรรดาผู้ศรัทธาและเลื่อมใสในพระธรรมคำสอนของพระองค์เดินทางมาจากพื้นที่ใกล้ไกลเพื่อเข้าเฝ้าฟังพระธรรมเทศนากันเป็นอันมาก ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ จึงเป็นเหตุให้บรรดาอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายไม่อยากพลาดแม้แต่การเริ่มต้นหยิบยกเรื่องราวขึ้นมาสาธกทำให้ทุกคนต่างรีบเร่งเดินทางไปเข้าเฝ้ากันแต่เช้าตรู่
นี่เธอเร่งเดินกันเร็วๆเถอะ ดูสิ เรามาสายรั้งท้ายใครเพื่อนเลยนะเนี่ย
เราก็เร่งเดินจนผ้าถุงจะฉีกแล้วเนี่ยเธอเอ้ย นี่ถ้าไม่เป็นเพราะต้องรอคิวเรือข้ามฟาก เราทั้งคู่ก็คงจะไม่สายอย่างนี้หรอก
นาอย่าไปโทษใครอื่นเลย เราทั้งคู่ก็ออกจากเรือนสายกันด้วยล่ะ ไปเร่งเดินเถอะ ดูสิ คนพายเรือข้ามฟากยังเดินนำเราไปไกลโขเลยนู่น
แต่กระนั้นก็ยังมีอุบาสกผู้หนึ่งที่เร่งรุดเดินทางมาไกลจากต่างเมืองแต่ก็ยังพลาดเรือท่าข้ามฟากด้วยฝีพายต่างพากันไปเข้าเฝ้าองค์พระศาสดากันหมดแล้ว
โอ้ นี่เรามาช้าไม่ทันเรือเสียแล้วกระมัง เรือข้ามท่าถึงร้างคนพายเช่นนั้น แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย ไม่รีบก็คงไม่ทันซะด้วยสิ
ด้วยความตั้งมั่นในจิตและไม่เคยต้องพลาดการแสดงพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ อุบาสกท่านนี้จึงตัดสินใจที่จะพิชิตแม่น้ำอจิรวดีนี้ด้วยการก้าวผ่านไปเหมือนเดินอยู่บนผืนดินโดยมีศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง
ในเมื่อเรามาเพราะความศรัทธาในพระพุทธองค์เป็นปิติ ดังนั้นเราก็จะเอาพระพุทธองค์เป็นที่ตั้งแห่งจิต และคิดก้าวข้ามธารอันกว้างใหญ่นี้ไปให้ได้
เพียงก้าวแรกแห่งศรัทธาที่ชายหนุ่มผู้นี้มีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพลันความอัศจรรย์ก็บังเกิดเมื่อเท้าทั้งสองของเขาหาได้จมลงสู่ห้วงนาทีไม่สร้างความประหลาดใจแก้มปิติใจให้แก่เขายิ่งนัก
ฮะ นี่เราเดินบนผิวน้ำได้หรือนี่ ช่างเป็นปาฏิหาริย์ที่ยากจะเกิดแก่ปุถุชนเช่นเราซะจริงๆ ช่างโชคดีโดยแท้ได้มีโอกาสเดินบนผิวน้ำ เหมือนเหยียบลงบนแผ่นดินเยี่ยงนี้ ฟองคลื่นเหล่านั้นก็ช่างสวยงามซะจริงๆ
ขณะที่กำลังเดินข้ามแม่น้ำอจิรวดีไปได้ครึ่งของความกว้างใหญ่เสมือนเดินอยู่บนพื้นดินอยู่นั้นชั่วแวบหนึ่งชายหนุ่มก็เซฟุบเสียหลักเท้าจมลงไปสู่ห้วงนาทีด้วยจิตที่ยึดองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งเริ่มอ่อนแรงลงจากการเผลอใจไปลุ่มหลงในปาฏิหาริย์ที่บังเกิด
ฮะแย่แล้ว เรากำลังจะจมน้ำตายเลยเนี่ยฮะ จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย โอ้พระพุทธองค์ขอให้ปาฏิหาริย์จงบังเกิดขึ้นกับกระผมอีกครั้งด้วยเถิด
จังหวะที่กำลังตกใจกลัวภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ลางเลือนก็เริ่มกลับมาแจ่มชัดขึ้นอีกครั้งเมื่อชายหนุ่มตระหนักได้ว่าเป็นเพราะจิตที่ยึดเอาพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นั้นอ่อนกำลังลงจากความเผลอไผลชั่ววูบเท้าทั้งสองข้างก็ลอยสูงขึ้นมาเหนือน้ำได้อีกครั้งหนึ่ง
พุทโธธัมโมสังโฆ เฮ้ยนึกว่าจะต้องมาจมน้ำตายอยู่ตรงนี้เสียแล้วสิเรา รีบเดินข้ามไปดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันการ
เมื่อข้ามแม่น้ำสำเร็จชายหนุ่มก็ปลื้มใจยิ่งนักที่พลาอานุภาพแห่งศรัทธาในพระพุทธเจ้าได้แสดงปาฏิหาริย์ให้บังเกิดขึ้นกับชีวิตเขาจึงไม่รอช้าเร่งมุ่งหน้าสู่พระวิหารเชตวันในทันทีเพื่อจะทูลเรื่องที่เกิดขึ้นให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทราบ ขณะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมเทศนาให้บรรดาผู้ที่มาเข้าเฝ้ากันอย่างล้นหลามอยู่นั้นพระพุทธองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งที่เพิ่งจะเดินทางเข้ามาถึงห้องแสดงธรรมด้วยสภาพเปียกปอนจึงหยุดการแสดงธรรมลงชั่วครู่ ดูก่อนอุบาสกท่านเดินทางมาถึงโดยเหน็ดเหนื่อยน้อยกระมัง
พระเจ้าค่ะ
ขออุบาสกจงเข้ามานั่งใกล้ๆเราเถิดจะได้เล่าความปิติที่เจ้าพบมาให้แก่เราและท่านทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้ได้ฟังกัน
พระเจ้าค่ะ
ครั้นชายหนุ่มได้รับคำเชื้อเชิญจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นนั้นก็ดีใจยิ่งนักที่จะได้ทูลเรื่องราวที่ผ่านพบมาเมื่อครู่ให้พระองค์ได้ทรงทราบ
ข้าแต่พระพุทธองค์ หม่อมฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งพระเจ้าค่ะ ที่ได้กราบทูลเรื่องราวที่ปิติยิ่งให้พระองค์ได้ทรงทราบพระเจ้าค่ะ
ขออุบาสกจงเล่ามาเถิด
พระเจ้าค่ะ
ชายหนุ่มเล่าปาฏิหาริย์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่ให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทราบว่าตัวเองสามารถเดินข้ามแม่น้ำอจิรวดีอันกว้างใหญ่มาได้ด้วยวิธีใด
ด้วยหม่อมฉันมีความปิติยึดเอาพระพุทธองค์เป็นที่ตั้งมั่นแห่งจิตจึงทำให้หม่อมฉันก้าวข้ามแม่น้ำอจิรวดีมาได้เสมือนการเดินอยู่บนพื้นดินพระเจ้าค่ะ
ดูก่อนเถอะอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย มิใช่เพียงอุบาสกท่านนี้เท่านั้นที่ระลึกถึงพระพุทธคุณแล้วได้ที่พึ่งหากแต่กาลก่อนมาก็เคยเกิดปาฏิหาริย์เช่นนี้ขึ้นแล้ว ในอดีตกาลอันไกลโพ้นเมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยชาตินามว่ากัสสปะ ได้มีพระอริยสาวกผู้เป็นพระโสดาบันโดยสารเรือไปทำธุระยังต่างแดนกับช่างตัดผมผู้หนึ่ง
ท่านเจ้าคะ ดิฉันต้องขอรบกวนท่าน ให้ช่วยดูแลสุขทุกข์ของสามีดิฉัน ระหว่างการเดินทางในครั้งนี้ด้วยนะเจ้าคะ
เจ้าอย่าได้ห่วงอันใดเลย ตลอดการเดินทางนี้ เราจะช่วยดูแลสามีเจ้าให้เอง
ท่านรับปากอย่างนี้ดิฉันก็สบายใจขึ้นมาหน่อย ว่าท่านและสามีของดิฉันเนี่ยจะกลับมาตามกำหนดเวลาได้อย่างปลอดภัย
ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะที่รัก เสร็จธุระแล้ว ตัวพี่จะรีบกลับมากอดเจ้าให้ชื่นใจ พี่ไปละ
การเดินทางในครั้งนี้ใช้ระยะเวลานานนับ10 วันกว่าจะถึงเมืองท่าที่ทั้งสองมีธุระที่ต้องไปจัดการค้าขาย
เฮ้ย นี่ก็เพิ่งจะผ่านไปได้5 วันเอง เรายังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยด้วยซ้ำ ข้าเริ่มคิดถึงบ้านขึ้นมาแล้วสิ
เอาน่ะ จะทำการใหญ่ต้องใจเย็นๆนะน้องชาย นี่อีกไม่ถึง10 วัน เดี๋ยวเราก็ถึงที่หมายกันแล้วล่ะ
ข้าจะอดทนต่อไปละกัน ไปทำงานต่างเมืองครานี้ ข้าต้องเก็บเงิน กลับมาสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้ คอยดูเถอะ
ล่วงเข้าสู่วันที่7เรือสำเภาที่ทั้งสองอาศัยเดินทางข้ามทะเลก็ประสบเข้ากับพายุหมุนลูกใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นมาท่ามกลางมหาสมุทร
ท่านดูพายุหมุนนั่นสิ เห็นทีเรือของเราคงจะแย่แน่งานนี้
อาจจะไม่แย่อย่างที่ท่านคิดก็ได้ ว่าแต่เราเข้าไปหาที่หลบพายุในเรือกันดีกว่า อีกไม่นานมันก็ผ่านไปแล้วล่ะ
ยังไม่ทันที่ชายหนุ่มทั้งสองจะเข้าไปหาที่หลบพายุในเรือได้ตามที่คาดการไว้พายุหมุนก็โหมพัดเข้ามาปะทะเข้ากับเรืออย่างจังด้วยความแรงและเร็วของพายุส่งผลให้เรือสำเภาที่ทั้งสองโดยสารมาอับปางลงสู่ก้นมหาสมุทรในทันที
พ่อจ๋าพ่อแม่จ๋าช่วยลูกด้วยเถิด ลูกจะจมน้ำตายอยู่แล้ว โอ้ ลูกยังไม่อยากตายเลย
เหวอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต คุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วย ลูกยังสั่งสมบุญได้ไม่เต็มที่ โอมนะโมพุทธายะอะระหังสัมมา
เรือสำเภาที่ทั้งคู่โดยสารมาพ่ายยับให้กับพายุหมุนที่ก่อตัวและเข้าโจมตีเรือที่ลอยล่องมาอย่างรวดเร็วจนเรือแตกและจมลงสู่ก้นทะเล ผู้คนที่โดยสารมากับลำเรือตายหมด ยกเว้นก็แต่พระอริยสาวกกับช่างตัดผมเท่านั้นที่รอดมาได้ราวปาฏิหาริย์
น้ำทะเลนี่เค็มชะมัด โอ้โหแฮะ สงสัยว่าเราจะเป็นพันตายยาก
สาธุ ขอให้เราทั้งสองมีชีวิตอยู่รอดต่อไปจนถึงบ้านด้วยเถิด
หลังดีอกดีใจที่รอดตายจากเหตุการณ์เรือแตกมาได้ทั้งคู่ก็ลอยคอพยุงตัวเกาะไม้กระดานเรือเรื่อยไปสุดแต่กระแสน้ำจะพัดพา เลยผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อน จวบจนตะวันแดงสาดแสงกล้าในแดดบ่ายของวันใหม่ ทั้งคู่จึงได้สติฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยถูกความร้อนของดวงตะวันแผดเผา
โอ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยโอ้ยหิวชะมัดเลย เอ๊ะนั่นเกาะนี่นา ไม่ได้การละ ต้องรีบปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาช่วยกันพายกระดานเข้าเกาะก่อนที่น้ำทะเลจะพัดให้เราห่างออกไป
ความดีใจที่ได้พบผืนดินอีกครั้ง บวกกับความหิวโหย จึงทำให้ชายหนุ่มร้องเรียกพระอริยสาวกที่ยังนอนสลบไสลไม่ได้สติให้ตื่นขึ้นมาอย่างรีบร้อน
นายท่านนายท่านนายท่านตื่นเถอะเร็วเข้าเรารอดตายแล้ว
โอ้ย ปวดเมื่อยร่างกายไปหมดเลยเนี่ย มีอะไรหรือ ทำไมเจ้าถึงได้ตื่นตกใจขนาดนั้น
เกาะนายท่านเกาะ
ไหนอะเรายังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
ไม่ใช่ทางนั้นนายท่านทางนี้มาเถอะเรามาช่วยกันเอามือพายกระดานเนี้ยเข้าเกาะกันดีกว่าข้าหิวจนตาลายแล้วเนี่ยเผื่อที่นั่นจะมีอาหารอะไรให้เรากินให้รอดตายได้
ความอ้างว้างในทะเลและประสบการณ์อันเลวร้ายที่เพิ่งผ่านกันมาเมื่อวานทำให้คนทั้งสองเร่งฝีพายแข่งกับกระแสน้ำกันอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อเห็นแผ่นดินอันเป็นที่ตั้งของความหวังที่จะทำให้มีชีวิตยืนยาวต่อไป
ช่วยเร่งฝีพายเข้าอีกนิดเถอะนายท่าน
เราก็เต็มที่แล้วเนี่ยอย่าเร่งนักเลย เราเหนื่อยเหลือเกิน
อดทนอีกนิดแล้วกันนะนายท่านข้าว่าอีกไม่กี่อึดใจก็จะถึงเกาะแล้ว
มิช้านานทั้งสองก็พายกระดานเรือแตกมาจนถึงเกาะที่เคยมองเห็นอยู่ไกลๆ จากนั้นก็ล้มตัวนอนแผ่หราบนพื้นทรายทันทีที่เท้าสัมผัสพื้นดินได้อีกครั้ง ด้วยความหิวโหยและเหน็ดเหนื่อยเป็นกำลังกับเรื่องราวที่ผ่านมา
ในที่สุดก็มาถึงจนได้ เราเนี่ยเหนื่อยแทบขาดใจให้ได้เลยล่ะ เฮ้ยค่อยยังชั่ว
ข้านี่แทบขาดใจตายเพราะหิวจนไส้กิ่วแล้วนายท่าน วันก่อนก็ไม่ได้กินอะไรก่อนเรือล่มเสียด้วยสิ ข้าว่าเดี๋ยวเราพักเหนื่อยสักครู่แล้วค่อยสำรวจเกาะหาผลหมากรากไม้กินกันให้รอดตายดีกว่านะ
ได้สิ เราก็หิวเหมือนกัน
หลังพักฟื้นจนพอมีกำลังกลับมา ชายหนุ่มที่ต่างกันทั้งวัยวุฒิและศีลสัตย์ที่ถือครอง ก็พากันตะลอนสำรวจเกาะเล็กๆนั้นไปจนทั่ว เพื่อเสาะหาลูกไม้หรือผักหญ้ามาประทังชีวิต
จะมีอะไรที่พอจะกินประทังชีวิตได้บ้างนะหิวเหลือเกิน แต่ยิ่งเดินยิ่งนานยิ่งไม่เห็นมีอะไรแฮะ
ต้นไม้แต่ละต้นก็ดูหน้าตาคุ้นๆเหมือนต้นมะม่วงต้นขนุนแถวบ้านแต่ทำไมถึงไม่เห็นลูกเห็นดอกเลยล่ะเนี่ย เห็นทีคงจะต้องทนหิวไปอีกนานแล้วเรา
ค้นหากันอยู่นานจนเกือบทั่วเกาะ ทั้งคู่ก็ยังคงไม่พบเจอผลไม้หรือหัวเผือก หัวมันที่จะพอนำมากินประทังหิวได้ เลยได้แต่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เหมือนจะจำนนต่อชะตากรรมที่พบเจออย่างนั้น
เอ สงสัยว่าจะพากันมาอดตายที่เกาะนี้กันแล้วล่ะมั้ง ดูเกาะก็อุดมสมบูรณ์ดี แต่ทำไมไม่มีแม้แต่หัวเผือกหัวมันให้เราขุดกินเลยนะ ขนาดนกหนูก็ยังไม่เห็นมีสักตัวเลยเนี่ย
ขณะที่ชายหนุ่มที่เป็นช่างตัดผมกำลังหมกมุ่นครุ่นคิดเรื่องปากเรื่องท้องอยู่นั้น พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นกระต่ายตัวอ้วนพรีโผล่ออกมาจากรูหนึ่งใกล้ๆกับพงหญ้าเขียวขจีกอใหญ่
ขอบคุณสวรรค์ที่ส่งอาหารมาให้ข้าน้อยผู้ยากไร้รอข้าเดี๋ยวนะเจ้าอาหารจานเด็ดข้าจะจัดการกับเจ้าเดี๋ยวนี้ละ
ชายหนุ่มหันไปเห็นก้อนหินขนาดกำลังเหมาะมืออยู่บนพื้นใกล้ตัวก็ค่อยๆก้มตัวลงไปคว้าก้อนหินนั้นขึ้นมาก่อนจะออกแรงขว้างก้อนหินไปโดนหัวกระต่ายเคราะห์ร้ายเข้าอย่างจัง
เสร็จข้าแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่ารอดตายแล้วล่ะงานนี้
ด้วยความดีใจที่จะไม่ต้องอดตายบนเกาะอันเปลี่ยวร้างเช่นนี้ช่างตัดผมจึงรีบจัดการถอนขนควักเครื่องในติดไฟปิ้งย่างซากกระต่ายในทันทีโดยไม่รอช้า
กลิ่นมันช่างหอมหวนชวนทานเสียจริงๆนี่ก็ย่างจนได้ที่แล้วไปตามนายท่านมากินเนื้อกระต่ายย่างดีกว่า
เนื้อกระต่ายสดๆย่างจนเหลืองหอมช่วยกระตุ้นให้ท้องของช่างตัดผมหนุ่มร้องโครกครากจนมิอาจรอได้ต่อไปอีกช้านาน ดังนั้นเขาจำต้องผละจากตำแหน่งที่นั่งย่างกระต่ายไปชั่วครู่เพื่อออกไปตามพระอริยสาวกให้มาทานเนื้อกระต่ายด้วยกัน
นี่นะนายท่าน ข้าว่าอาหารมื้อนี้จะทำให้เรารอดตายไปได้อีก 2-3 วันเลยล่ะ ฮ่าแหมข้านี่มันเก่งจริงๆเลย
เจ้าไปขุดหัวเผือกหัวมันในอีกด้านหนึ่งของเกาะมาได้เยอะเลยหรือเนี่ย
ช่างตัดผมไม่เสียเวลาตอบคำถามด้วยความหิวผนวกกับความภูมิใจในฝีมือหาอาหารของตนจึงได้แต่เดินอมยิ้มมุ่งตรงไปที่กองไฟย่างกระต่ายอย่างรีบเร่ง
นี่ไงนายท่านอาหารมื้อสำคัญที่จะทำให้เราทั้งคู่ไม่อดตายเรารีบมากินกันเถอะข้าหิวจนจะยืนต่อไปไม่ไหวแล้ว
ครั้นเห็นอาหารที่ชายผู้เป็นช่างผมเตรียมไว้ให้พระอริยสาวกก็ได้แต่อ้ำอึ้งยืนกรานปฏิเสธสิ่งที่จะมาช่วยดับอาหารหิวโหยนั้นอย่างเป็นแม่นมั่น
นี่คือเนื้อกระต่ายส่วนของนายท่านอ่ะรับไปสิ
เราต้องขอบคุณเจ้ามากที่เตรียมอาหารนี้ไว้ให้แก่เรา แต่เราคงต้องขอปฏิเสธความหวังดีของเจ้าในครั้งนี้เสีย
อ้าวทำไมล่ะนายท่านหรือว่าเนื้อกระต่ายไม่น่ากิน
เบื้องหลังเนื้อกระต่ายนี้ก็คือหนึ่งชีวิตที่ท่านพรากมา หากข้ากินเนื้อกระต่ายร่วมกับเจ้า ก็คงไม่ต่างไปจากการทำปาณาติบาต จึงถือว่าผิดศีลในข้อหนึ่ง ดังนั้นเราจะขอตั้งจิตมั่นในศีล และยึดเอาศีลเป็นที่พึ่งให้พ้นเพศภัย
งั้นก็ตามใจละกันข้ากินคนเดียวทั้งตัวก็ได้ไหวอยู่แล้ว <laughs> ฮ่า
เมื่อพระอริยสาวกยืนกรานปฏิเสธเนื้อกระต่ายอย่างแข็งขันช่างตัดผมหนุ่มจึงจัดการเนื้อกระต่ายที่ฆ่าและปรุงเองกับมือหมดไปเพียงชั่วเวลาไม่นาน
อิ่มจังนอนเอาแรงสักงีบดีกว่า
ณที่นี้ นอกจากพระรัตนตรัยแล้วเราก็ไม่มีที่พึ่งอื่นใดฉะนั้นแล้วเราจะระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนี้แหละเป็นที่พึ่งยามคับขัน
ขณะที่พระอริยสาวกเจ้าระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอยู่นั้น พลันพญานาคราชที่อาศัยอยู่ที่เกาะแห่งนั้นก็ปรากฏกายขึ้นมา หลังพญานาคปรากฏกายขึ้นมาเหนือผืนน้ำได้ไม่นาน ก็เนรมิตร่างกายตัวเองให้เป็นเรือสำเภาลำใหญ่ที่เต็มไปด้วยรัตนะ7ประการ เสากระโดงทั้งสามทำจากแก้วมณีสีอินทนิล ใบเรือและคันใบทำจากทอง เชือกทุกเส้นบนเรือทำจากแร่เงิน เรือสำเภางามลอยอ้อยอิงมาบริเวณชายเกาะที่คนทั้งสองพักผ่อนอยู่อย่างเงียบเชียบ เหมือนจงใจจะไม่ให้คนทั้งคู่รู้สึกตัวกระนั้น
บนเกาะนี้ มีใครจะไปชมพูทวีปกับเราไหม
โอ้มีเรือจะไปชมพูทวีปผ่านมาทางนี้พอดีเลย ช้าก่อนท่าน เราขออาศัยเรือไปชมพูทวีปด้วยคน
เราไม่ได้หมายถึงเจ้า แต่เราหมายถึงท่านผู้นั้นต่างหาก
ด้วยเหตุผลอันใดหรือที่ทำให้ท่านเจาะจงเลือกเพียงเราขึ้นไปโดยสารบนเรือของท่านเพียงลำพังทำไมท่านไม่รับชายผู้นี้ขึ้นไปด้วยล่ะ
เพราะชายผู้นั้นเป็นผู้ทุศีล ผิดศีลในข้อปาณาติปาตด้วยเหตุนี้เราจึงนำเรือมารับแต่เพียงท่าน
ถ้าเป็นเช่นนั้นเห็นจะไม่เข้าทีเพราะตัวเรานี้ได้รับปากกับภรรยาของเขาไว้ว่าเราจะดูแลเขาระหว่างการเดินทางมาด้วยกันในครั้งนี้หากเป็นเช่นนี้เราใคร่ขออนุโมทนาบุญในส่วนที่เราได้ทำทานและด้วยศีลภาวนาที่รักษามาตลอดชีวิตให้กับเขาด้วยเถิด
ข้าพเจ้าขออนุโมทนา สาธุ
ถ้าเช่นนั้น เราขอเชิญท่านทั้งสองขึ้นมาบนเรือเถิด
เทวดาประจำสมุทรบนเรือพญานาคจำแลงได้เหาะลงมา พาชายหนุ่มทั้งสองขึ้นเรือ แล้วพาลอยล่องมุ่งหน้าสู่ชมพูทวีป เรือสำเภางามล่องลอยมาเพียงชั่วไม่นาน ก็ถึงฝั่งชมพูทวีปอันเป็นบ้านเกิดของคนทั้งสอง พร้อมทั้งมอบทรัพย์สมบัติให้ทั้งคู่ไว้อีกด้วย
ดูเถิดท่านทั้งสอง นี่แหละผลของศรัทธา ศีลและจาคะ จึงทำให้มีพญานาคแปลงตนเป็นเรือนำอุบาสกผู้มีศรัทธาไปถึงจุดหมายด้วยประการฉะนี้ บุคคลเราจึงควรพึงคบหาแต่สัตบุรุษ และพึงทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษ เพราะการอยู่ร่วมกับสัตบุรุษเช่นนี้ นายช่างตัดผมจึงถึงแก่ความสวัสดี
ขอรับกับผม
ขอรับกระผม
เมื่อกล่าวจบพญานาคก็กลับวิมานของตนไป